ขอบคุณสปอนเซอร์อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่เสริมแกร่งลุ้นถ้วยสี่ตำแหน่งที่แมนยูควรซื้อในตลาดหน้าหนาวนี้ สี่ตำแหน่งผีควรเสริมทัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังทำงานได้ดีเลยแบบต่อเนื่องในศึกพรีเมียร์อังกฤษน่าสนใจนะครับว่าพวกเขาจะยืนระยะบนหัวตารางคะแนนได้ดีแค่ไหนซึ่งการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมอาจเป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้พวกเขาทำสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ทีมปีศาจแดงนะครับชุดนี้ยังไม่ perfect และจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงแม้ว่าโอเล กุนนาร์ โซลชาเพิ่งให้สัมภาษณ์ออกไปนะครับว่าไม่ขอโฟกัสกับตลาดนักเตะในครั้งนี้นะฮะแต่ยังไงก็ยังมีบางตำแหน่งที่ต้องเสริมทัพวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสี่ตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรเสริมทัพ มีตำแหน่งอะไรกันบ้างจากสื่อต่างประเทศ เริ่มต้นที่ตำแหน่งที่หนึ่งแบ็คขวาซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวอเล็กซ์เตลิสเข้ามาเพื่อแย่งตำแหน่งแบ็คซ้ายและหมุนเวียนลงเล่นกับลุคชออย่างไรก็ตามแบ็คขวาปีศาจแดงมีแค่อารอนวานปิสกัตที่ยึดตัวจริงอยู่ตลอดนักเตะตัวสำรองในตำแหน่งนี้อย่างทิโมธีวูซูมินซ่ายังเค้นฟอร์มเก่งไม่ได้รวมถึงเพิ่งปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ขณะที่แบรนดอนวิลเลียมมีแววที่จะย้ายแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมดังนั้นทีมต้องการแบ็คขวาเข้ามาแบ่งเบาภาระของวานปิสกา ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีชื่อนักเตะทั้งสองคนที่มีข่าวพัวพันกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แก่คีแรน ทริปเปียร์และแม็กซ์อารอน โดยในรายแรกนั้นสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือสูงอย่างสเก็ตสปอร์ตคอนเฟิร์มเองนะครับว่าทีมสนใจจริงๆหากมีแบ็คขวาอย่างคีแรน ทริปเปียร์อยู่ในทีมก็น่าจะเป็นประโยชน์เพราะมีความเก๋าเกมและมีการเล่นเกมรุกที่ดูดีและดุดันกว่าอารอนวานปิสกาอย่างไรก็ตามอดีตแบ็คของสเปอร์ก็กำลังโดนโทษ สิบ นัดจาก เอฟ เอ หลังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันทำให้เขาต้องกลับมาเล่นได้อีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมขณะที่แม็กซ์อารอนฟูลแบ็กดาวรุ่งของนอริชซิตี้ซึ่งถือเป็น key man สำคัญในการทำทีมรั้งจ่าฝูงเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่ในขณะนี้ซึ่งเจ้าตัวก็โดดเด่นเรื่องของการเตรียมเกมรุกอย่างมาก ให้กับทัพนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้นอริชนะครับอาจจะไม่ยินดีนักที่จะปล่อยอารอนออกมาจากทีมตอนนี้แต่ก็คงยากที่จะต้านทานการย้ายทีมถ้าหากปีศาจแดงจ่ายอย่างงามและตัวนักเตะอยากย้ายทีมนะฮะ ตำแหน่งที่สองปีกขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องเปลี่ยนระบบมาใช้ สี่ สี่ สอง ระบบแบบไดมอนด์อยู่หลายครั้งเพราะปัจจัยหลักของพวกเขาที่ไม่มีปีกขวาที่ไว้ใจได้ภายในทีมโดยในตอนนี้โอเล กุนนาร์ โซลชาสลับนักเตะหลายคนมาเล่นในตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเมสันกรีนวูดแดนนี่เจมส์ฮวนมาต้าหรือโยกมาคัสแรชฟอร์ดมาเล่นทางฝั่งขวาแต่ก็ยังไม่มีใครโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นหามัดดิยาโลนะครับปีกดาวโจนของอตาลันตาจะย้ายเข้ามาอย่างเป็นทางการในเดือนนี้แต่ทว่าด้วยวัยเพียงแค่สิบแปดปีเจ้าตัวคงไม่ได้ถูกคาดหมายว่าจะมีตัวหลักเลยแม้จะฉายแววอนาคตไกลก็ตามแน่นอนนะครับเป้าหมายหลักของพวกเขาก็ยังคงเป็นเจดอน ซันโชซึ่งพลาดตัวมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันคงเป็นไปได้ยากที่เจ้าตัวจะย้ายตอนมกราคมนี้ แต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองอาจจะลองเปิดศึกการเจรจาอีกครั้งหนึ่งเพื่อตกลงสัญญาล่วงหน้าก่อนย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์หลังจากที่พวกเขาฟอร์มตกอย่างหนักในฤดูกาลนี้น่าสนใจนะครับว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะมีท่าทีอย่างไร อีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวลือนั่นก็คือเลอันสปารีปีกของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีในการนี้จากการทำไปแล้วถึงเก้าประตูและเจ็ดแอสซิสต์รวมทุกรายการแต่ดูแล้วต้องแข่งขันกับหลายๆทีมเพราะเจ้าตัวก็มีข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปซึ่งนายห้างก็คงไม่ปล่อยด้วยราคาที่ถูกๆอย่างแน่นอนนะครับ สาม ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เป็นตำแหน่งที่แฟนเรสอาร์มี่เรียกร้องให้เสริมทัพตั้งแต่ตลาดในช่วงซัมเมอร์แต่เหมือนโอเลกุนนาร์โซชายังพอใจกับขุมกำลังของเซนเตอร์แบ็กของทีมในตอนนี้อยู่แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟและอลิกเบยี่ และก็ยังมีอักเซล ตวนสเบ้เซนเตอร์แบ็กที่หมุนเวียนใช้งานอยู่แม้มันจะดูเหมือนว่าจะเพียงพอแล้วแต่เมื่อดูสถิติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งเก็บคลีนชีทเพียงแค่สี่นัดจากสิบหกนัดและยังเสียประตูมากที่สุดในบรรดาครึ่งบนของตารางคะแนนด้วยซ้ำวิกตอร์ ลินเดเลิฟมีฟอร์มขึ้นๆลงๆให้เห็นอยู่ตลอดเวลาและมักจะมีส่วนผิดพลาดหลายครั้งขณะที่เอริกเบยี่เองแม้จะช่วงนี้จะฟอร์มดีแต่ปัญหาการบาดเจ็บของเขาก็คือปัญหากับนักเตะกระดูกเปราะบางเจ็บง่ายส่วนอักเซล เตนสเบกก็ยังไม่เหมาะที่จะยืนระยะเป็นตัวจริง ตำแหน่งนี้ถูกคาดหมายว่าน่าจะเสริมแบบเอาจริงเอาจังในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งมีชื่อของดาโยอูเปเมกาโนปากาหลังของอาบาลซิกเป็นเป้าหมายหลักแต่ถ้าหากต้องการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยตัวเลือกอย่างดาบิดอาลาบาสตาร์ของไบเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะหมดสัญญาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เจ้าตัวนะฮะน่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มความเก๋าและประสบการณ์ในแดนหลังซึ่งทีมยังขาดจุดนี้อยู่รวมถึงเขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งอีกด้วย และล่าสุดแม้ว่าเรอัลมาดริดจะเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไปครอบครองแต่ระดับปีศาจแดงคงมีเงินทุ่มปาดหน้าแน่นอนขึ้นอยู่กับตัวนักเตะว่าจะต้องการย้ายมาหรือไม่บวกกับแมนเชสเตอร์เอาจริงเอาจังมากแค่ไหนนะฮะ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ถึงขนาดจำเป็นจะต้องเสริมทัพแต่แมนเชสเตอร์น่าจะมีตัวแทนในระยะยาวสำหรับตำแหน่งนี้เนื่องจากพวกเขามีมิดฟิลด์ตัวรับขนาดแท้เพียงแค่ คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเนมายามาติสซึ่งอยู่ในวัยสามสิบสองปีแล้ว ช่วงกลางฤดูกาลคงเป็นเรื่องยากที่จะดึงนักเตะระดับท็อปเข้ามาได้แต่ชื่อหลายคนที่อยากให้อยู่ในลิสต์ก็คงเป็นเวฟิส เอ็นดีดีกองกลางตัวรับของเลสเตอร์ซิตี้แต่แน่นอนว่าค้าขายกับทางจิ้งจอกคงไม่ใช่ราคาถูกๆแน่นอนนะครับยิ่งช่วงกลางฤดูกาลก็คงไม่ปล่อยออกมาอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามคนที่มีข่าวแรงมากที่สุดในชั่วโมงนี้คงเป็นมอยเซ่ไกเซโด มิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีของอิเดเพเดนสเต้นะครับซึ่งมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงกับทั้งเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะและสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อปาดหน้าสองทีมดังอย่างอาบาเลซิกและเอซีมิลานโดยคาดการณ์กันว่าไกเซโดจะย้ายมาด้วยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งจะเซ็นสัญญากัน ห้า ปี ชื่อเสียงเรียงนามอาจไม่คุ้นหูเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ทีมก็ยังไม่ได้ต้องการให้ใครมาเป็นตัวหลักแทนที่เนมยามาติดขนาดนั้นดังนั้นดาวรุ่งน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ถ้าหากใช้แววรุ่งก็ยิ่งจะคุ้มค่าขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือนะครับสี่ตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ควรจะทำนะฮะถ้าหากยังหวังคว้าแชมป์หรือว่าหวังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นี่นี่จากสื่อต่างประเทศที่เขาไล่เลียงมากันอย่างนี้นะครับแล้วแฟนฟุตบอลนะครับอยากได้คนไหนนะครับ ไล่ตั้งแต่ดาโยอูเปเมกาโนเจดันชันโชลีออนไบลี่เคลนทิปเปียนะฮะแล้วก็อารอนส์ของนอริซิตี้นะฮะก็มีหลาย choice เลยนะฮะให้ได้เลือกกันนะครับในตำแหน่งที่อาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ใช่ผู้เล่นระดับท็อปนะครับเพราะว่าตลาดรอบสองเนี่ยทีมต่างๆเขาก็ไม่ค่อยได้ปล่อยนักเตะที่เป็นตัวหลักของทีมออกมานะครับฉะนั้นแล้วก็อาจจะมาเป็น นักศึกษาดาวรุ่งเข้ามาเพื่อที่จะปั้นให้เก่งขึ้นในภายภาคหน้าหรือจะเอามาเป็นยังอะไหล่หรือว่าเอามาแข่งขันในตำแหน่งนั้นๆนะฮะก็เชิญร่วมชมในการคอมเมนต์นะครับว่าชอบคนไหนบ้างนะฮะแล้วก็มาพูดคุยกันใต้คลิปเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ